วันนี้สตาร์อยู่กันที่ร้านแพรปลาสวยน้ำใสนะครับบริเวณตรงระหว่างรอยต่อของเขื่อนสีนัก,กรินแล้วก็เขื่อนท่าทุ่งนานะครับข้างล่างจะเป็นเขื่อนท่าทุ่งนาแล้วก็วันนี้เราจะมาชิมรสชาติของอาหารที่นี่กันนะครับ mm hmm. เดี๋ยวเราไปบุกครัวกันตอนนี้ดูบรรยากาศบริเวณรอบๆก่อนครับ ตอนนี้ด้านล่างนะครับคุณนะ้ากำลังดำลงไปยิงปลาเสือต่อ,อที่ยิงได้แล้วเนี่ยประมาณ3-4ตัวดำลงไปแบบไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับก็คือกั้นลมหายใจ1อึดนะครับหลังจากนั้นก็ถ้าได้ก็จะขึ้นมาถ้าไม่ได้ก็ต้องขึ้นมาครับเพราะว่ามันจะหมดลมที่เรากั้นไว้ ลงไปดำยิงนะครับมันจะลักษณะคล้ายๆปลานิลแต่ว่ามันจะมีแถบเหลืองเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นริ้วเขาเรียกว่าปลาเสือตอสวยดีเอาไปต้มยำก็ได้เอาไปแกงกับกระชายพานก็ได้หรือว่าจะเอาไปทอดก็อร่อยใช่ไหมขอบคุณมากครับผมและเดี๋ยวเรารอให้คุณลุงไปซื้อน้ำมันเดี๋ยวเราจะล่องแม่น้ำแควใหญ่ครับ เดี๋ยวคุณลุงจะพาสตางแล้วก็น้องๆน,นะครับล่องเรือลากแล้วก็นั่งไปบนแพเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกลางแม่น้ำกันครับ ไอแพรอย่างนี้เรียกว่าอะไรครับลุงนี่แพรเปียกแพรเปียกเออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับเรียกว่าแพรเปียกเราเปียกอยู่แล้วอ่าตอนนี้พลพรรคเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับนำทีมโดยเด็กหญิงแอนปหทัพ2แล้วก็คนขับเรือชื่อเด็กชายดำรงอยู่ปหทัพ1 ตอนนี้ลุงได้เวลาลากเลยครับผมได้หวานเสียวแล้วครับผม ว่าใครอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้เนี่ยก็สามารถให้คุณลุงเนี่ยพามา,มาล่องแพเปียกได้นะครับ ังหนุนหัวเรือกลับแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นี่สามารถที่จะมาได้เลยนะครับแล้วก็คุณลุงก็ใจดีอาสา,าที่จะขับเรือพารับชมบรรยากาศตอนนี้ฝนตกแดดออกกันลุงฝนตกใช่ไหมตอนนี้ฝนตกแดดออก นี่ก็คือบรรยากาศที่เรากำลังล่องแพเปียกนะครับก็สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำเกาะแพเปียกได้ด้วยนะครับ อนนี้เรากลับมาถึงแพรของคุณลุงแล้วนะครับคือที่พักของเราในคืนนี้แต่ก่อนที่จะเข้าห้องพักนะครับเราจะต้องไปเข้าครัวไปดูคุณป้าปรุงเมนูแบบจะแบบฝีมือแม่ครัวชั้นเด็ดกันก่อนตอนนี้สตังอยู่ในครัวกับป้าแอนนะครับวันนี้เราจะปรุงเมนูป้าแอนบอกว่าถ้ามาที่นี่แล้วจะต้องกิน ต้มยำปลาชะโดแล้วก็ปลานินรทอดกระเทียม,ยมผัดน้ำมันหอยผักหวานป่าแล้วก็ยอดผักกูดแล้วก็กระเพรานเนื้อแบบผัดแห้งๆใส่ใบยี่รานะนป้ามีสูตรน้ำพริกของป้าเองด้วยนะชื่อน้ำพริกอะไรน้ำพริกแกงปลาเหรอพริกแกงปลาพริกแกงปลามียอม่อไหมมีจ้ะชื่อแม่อมพรมแม่อมพรนะคะแม่อมพรนี่คือแม่ของ ดาวอ๋อป้แอนชื่อจริงว่าอัมพรก็เลยตั้งชื่อว่าแม่อัมพรอันนี้คือถุงเท่าไหร่นี่ 70บาทเพ่นเดานะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะมาโขลกพริกแกงเองเนี่ยก็สามารถซื้อพริกแกงแม่แอมพรก็คือป้าแอนเนี่ยไปได้เลยนะครับมีเบอร์โทรสั่งไหมเนี่ยมีด้ะอยู่เลยนะเลยโทร0811939540นะฮะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากกินรสชาติของพริกแกงปลาเนี่ยป้าแอนมีสําเร็จรูปให้ <c oughs> รับประกันว่าอร่อยแน่ะเรียรอ ร้อยแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าผัดกะเพราเนื้อที่าจามกันทั้งริสอร์เลยอ่ะจัดจ้านถึงเครื่องเผ็ดร้อนหอมใบกะเพรา นี่เลยลองก้นถ้วยด้วยพริกสดตำแล้วก็ใบสะระแหน่ใบมะกรูดแล้วนี้คือต้อมยำปลาชะโดมันดุนักมันดุนักพาบอกัลกเลยอร่อยอะ่ะหอยคำ <c oughs> <c oughs> อร่อยจะต้องขอยคำ แล้วต้องซดน้้ำร้อนๆนี้ด้วยนะปะนะ<ช>โดนใจๆๆใส่ใจเลยอะ่ะไ,ไม่เผ็ดกำลังอร่อยกำลังแบบร้อนแรงแบบมันเรียกเหงื่อเลยอ,ะอ่ะผักหวานใม้ปานเดีวอ,อร่อยมากอร่อยมากยังเหลืออีกสองเมนูก็คือผัดผักหวานปลาน้ำมันหอยเนาะ ร่อชซมน้ำ mhm. อ่ะเห็นไหมไปยักหน้าน้ำหนักมือไม่ต้องห่วงแล้วรุ่นนี้ร evet. ุ่นลายครามรุ่นหายแตกกำลังอร่อยนะเค็มมันน้ำมันหอยหอมกินพริกเล็กน้อยแล้วก็ผักหวานป่ามันสดกรอบเลยครับสดกรอบเลยครับ บอกแล้วว่าป้าแจ้งปกติไอตัวดูดก็มีมมตัวดูดกันออกไปโอ๋อ oh, ป้าไม่นั่นเนี่ยแมงม่าว่ามา,อมาไอวให้เราจามอยู่ได้พักใหญ่สมน้ำหน้าเนาะ <laughs> เมนสูสุดท้ายวันนี้ผัดผักกูดน้ำมันหอยครับ <c oughs> เรียกได้ว่ากรอบวบๆเลยอ่ะอ,อร่อยอร่อยที่นี่ที่พักชื่อว่าอะไรครับพ <c oughs> ักปลาสวยน้ำใสครับอยู่ที่อำเภอทีสวัสวัดจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางจากกรุงเทพกี่ชั่วโมง มามาสักสองชั่วโมงกว่าครับห้องพักมีทั้งแบบบนบกแล้วก็มีทั้งแบบนอนในแพรนะครับสามารถที่จะติดต่อมาได้เบอร์ติดต่อศูนย์แ9ดหนึ่งหนึ่งเก้าสามเก้าเก้าห้าสี่ศูนย์แจ้ะป้าแอนคนสวยนะครับสามารถที่จะมา,าไปล่องแพรเปียกะนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาชิมกับข้าวฝีมือป้าแอนได้ได้จ้ะนะครับนั้นเดี๋ยวผมขอไปชิมก่อนได้จ้ะโอเค ส่วนเมนูนี้คือปลานิลทอดกระเทียมครับเสียดายนะครับว่าตอนที่สตางกินข้าวเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มันมืดแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามาช่วงเย็นๆเนี่ยสามารถสั่งกับข้าวที่ร้านประแอนนะครับแล้วก็มานั่งกินที่นี่รับชมบรรยากาศยามที่พระอาทิตย์กาลังจะรับขอบอฟ้าสวยด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของวิถีธรรมชาติแบบชนบทบ้านนอกต่างจังหวัดเนี่ย mm hmm. เชื่อว่าคงอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบชิลๆแบบนี้นะครับ mm hmm. ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ปแอนให้ไว้นะครับ